มันผมว่าแต่ละตัวมันมีฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกัน ถ้าจะให้ดีมันต้องใช้ทั้งหมดเพื่อที่ใช่
ครับ เป็นเซต งั้นขอไม่เลือกตัวหนึ่งได้ไหมขอเป็นเซตเลยได้ไหม
ขอเป็นแบบ แบรนด์หนึ่งแล้วกันใช้
เออ
ทุกลายเลย
นี่ไง อ่ะโอเคคำถามที่สามเลยครับ คำถามได้เลย ขอไมค์มาจากด้านหลังครับ หลังเข้าครับหลังเข้า
หลังข้าวไม่ใช่นั่นเตะบอลนะครับผม
ถ้าบิวกิ้นจะต้องแนะนำการดูแลผิวหน้าค่ะ แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ของ Lancome ให้กับคนที่บิวกิ้นรักอะค่ะ จะแบบว่าจะแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วก็เป็นวิธีอะไรอะค่ะ
เป็นอะไรนะเป็นตัวไหนครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วก็จะแนะนำการดูแลผิวหน้าให้คนที่รักยังไง
อ่า ก็จริงๆก็คงคล้ายๆกับที่เล่าให้ฟังเพราะว่าแม้กระทั่งของตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองก่อนเหมือนกันที่เราจะไปแนะนำคนอื่นเราก็ต้องมั่นใจว่ามันดีอะไรเงี้ยอย่าง
ฮะ
Clarifique Glow Essence หรือว่า Génifique แล้วก็ตัวกันแดดเนี่ยเราก็รู้สึกว่า3ตัวนี้คือเรามั่นใจแล้วเราก็ใช้ดีคือใครผมว่าทุกๆคนแหละเรากล้าพูดดีกว่าว่าเรามั่นใจใน3ตัวนี้แล้วเราใช้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องแนะนำให้คนที่เรารักก็คือให้ทั้งเซตเหมือนกัน
Clarifique Génifique แล้วก็กันแดด UV Expert แล้วก็ Eye Cream แล้วก็ Génifique Sensitive
ให้ใครนะอันนี้ให้ใครนะ
อะไรนะครับ
อันนี้ให้ใครนะ
ให้ทุกๆคนเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค อืม
ขอบคุณฮะ
คำถามต่อไปไหมคำถามต่อไปคำถามที่สี่เลยนะครับผมจากยังอยู่ในช่วงของ
อันนี้ยืนเมาท์มอยกันมีอะไรจะบอกหรือเปล่าฮะ
Lucky Fan เขาไม่ได้นินทาพวกเราใช่ไหม
ไม่นั่นน่ะสิไม่เหมือนเรามองทุกๆแล้วก็มา
ผมก็เริ่มลกๆแล้วเหมือนกัน <laughs> ครับผมเชิญได้เลยครับ
ถามคุณหมอผิงได้ไหมคะคือปกติแล้วอะค่ะแบบพี่สาวเป็นคนชอบดูแลผิวหน้าตัวเองมากๆแล้วเวลามาจับหน้าเรานางจะบอกว่าผิวเราอะแบบผิวหน้าสากมากอันนี้เราควรจะแบบแก้ปัญหายังไงดีอะค่ะในการดูแล
พี่สาวโหดนะ
ผิวหน้าสากมากซื้อครกมาแล้วคู่กัน
เออ ไม่ใช่
ไม่ใช่ เราเล่น
ผิวหน้าสากเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมักจะเกิดจากผิวแห้งค่ะผิวแห้งแล้วก็ skin barrier เขาเสียไปนะคะโดยทั่วไปก็คือควรจะให้ความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่จะเติมความแข็งแรงให้กับ skin barrier ได้ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่มี skin microbiome อยู่นะคะหรือว่ามีโปรไบโอติกอยู่เพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงค่ะค่ะ
แซวเล่นนะครับแซวเล่นนะครับ แซวเล่นแล้ว
ไม่ทันไม่ทันครับไม่ทันครับ
ไม่ทำแล้วเหรอแซวเล่นนะแซวเล่นนะ
ครับคำถามที่ห้าได้เลยครับผม เชิญยกมือเลยครับเชิญยกมือเลยครับ จะถามบิวกิ้นก็ได้ถามคุณหมอผิงก็ได้นะครับ ถามโก้ก็ได้เพราะเดี๋ยวโก้จะถามสองคนนี้ต่อให้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องบิวกิ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหมอด้วยนะคะคุณโก้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็อยากจะถามว่าในช่วงที่แบบว่าบิวกิ้นหรือคุณหมอเนี่ยค่ะพักผ่อนน้อยแล้วก็แบบผิวหน้ามีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมีฝุ่นตอนนี้มีฝุ่น PM 2.5 ด้วยเงี้ยค่ะมีเทคนิคในการดูแลตัวเองยังไงให้แบบสดใสสมวัยนะคะ
เดี๋ยวให้คุณหมอตอบก่อนแล้วกันครับ
ขอบคุณมากค่ะคือโดยปกติถ้าช่วงที่พักผ่อนน้อยนะคะผิวเราก็อาจจะแห้งเป็นพิเศษนะคะดังนั้นหมอก็จะพยายามเลือกใช้มอยเจอไรเซอร์ที่เข้มข้นขึ้นแล้วก็มองหาส่วนประกอบที่มีพวกสารต้านอนุมูลอิสระเช่นพวกวิตามินซีนะคะตรงนี้ก็จะช่วยบำรุงฟื้นฟูสภาพผิวให้เราได้ค่ะ
ซึ่งประกอบอยู่ใน
ซึ่งประกอบอยู่ในอะไรฮะ
Lancome Génifique นั่นไง
วิตามินซีจีมีอะไรอีกมีอะไรอีกนอกจากวิตามินซีจี
ใช่ มีพรีโปรไบโอติก
hya
Hyaluronic
acid อันแน่เก่ง
acid เราเรียกสั้นๆอย่างนี้ไฮยาลูรอน
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ ก็นี่เลยคล้ายๆกันใช้ผมคือหมอเนี่ยก็จะเป็นทางวิชาการนะเราก็ไม่รู้แต่ว่าเรามีปัญหาอะไรเราก็
อันนี้ ครับ
Génifique
ก็คือตัวเดียวจบ
ใช่จบเลยครับ
โอเคนะครับคำถามต่อไปครับคำถามที่6ครับ
ครับ ไม่มีอะไรครับสะกิดเฉยๆต่อเลย
อะไร ได้เลยครับได้เลยครับ
ค่ะถามน้องบิวกิ้นแล้วก็คุณหมอเลยนะคะถามว่า น้องบิวกิ้นเป็นคนผิวแห้งหรือว่าผิวมันแล้วก็วิธีการดูแลโดยการใช้ product ของ Lancome ต่างกันยังไงสำหรับผิวสองแบบนี้ค่ะ
จริงๆผมเป็นคนผิวหลักพื้นเป็นคนผิวแห้งครับแต่ว่าก็จะมีช่วงที่ผิวมันบ้างอะไรเงี้ยช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ จริงๆผมก็ไม่ได้ปรับนะหมายว่าอันนี้ส่วนตัวนะเราไม่ได้ปรับในช่วงที่แบบผิวแห้งกับผิวมันเราก็ใช้วิธีการดูแลเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าควรดูแลแตกต่างยังไงเดี๋ยวให้คุณหมอช่วยแชร์
ต้องถามคุณหมอใช่
ค่ะคือจริงๆเนี่ยทั้งคนผิวแห้งและผิวมันเนี่ยหลักการดูแลคล้ายๆกันก็คือเรื่องของการใช้มอยเจอไรเซอร์เพียงแต่ว่าต้องใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวคือบางคนน่ะเข้าใจผิดคิดว่าผิวมันแล้วก็ไม่กล้าใช้ซึ่งจริงๆแล้วว่ามันจะทำให้ผิวมันแล้วก็ไม่แข็งแรงเข้าไปด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าช่วงที่น้องบิวกิ้นเนี่ยผิวแห้งหรือผิวมันก็แนะนำให้ใช้สกินแคร์ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือแสดงว่าผมทำถูกแล้วใช่ไหมฮะ
ทำถูกแล้วค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
ยังไงก็ต้องเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอยู่ดีนะไม่
ได้ครับตาม นั้น ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าคุณจะมีผิวสภาพแบบไหนนะครับคำถามต่อไปครับคำถามที่7ได้เลยครับ โอเคขอไมโครโฟนด้วย ได้เลยครับ
ขอถามคุณหมอค่ะ
ได้ครับดีเลยครับ
ค่ะ
หมอน่าจะตอบได้ดีกว่าไง
พอดีแบบมีเพื่อนสนิทแบบเป็น seb derm อะไรเงี้ยค่ะเป็นผื่นแพ้แบบแพ้ง่ายเวลาเลือก
อ๋อ
skincare อะไรค่ะมีเคล็ดลับในการเลือก
ค่ะ
skincare ยังไงบ้างคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะคือจริงๆโรค seb derm นะคะน้องกินเคยได้ยินไหม
เคยที่มันจะเป็นแดงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าโรคหน้าลอกนะคะก็คือมักจะแดงๆรอบๆแถวๆร่องจมูกแถวๆหัวคิ้วนะคะก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากหลายๆสาเหตุนะคะไม่ว่าจะเป็นการเสียสมดุลของ
อ๋อ ครับ
skin microbiome นะคะการที่ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงการที่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าความเครียดนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าจะแนะนำเพื่อนนะคะก็แนะนำเขาว่าควรจะดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ใช้สกินแคร์ที่ให้ความสมดุลกับผิวแล้วก็ฟื้น skin microbiome ตรงนี้ก็จะช่วยได้ค่ะค่ะ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ดีครับดีเราได้ความรู้เรื่อง seb derm ขึ้นเยอะเลยครับ
อ่า
พี่โก้เคยเป็นไหม seb derm
Seb derm ไม่เป็นแล้วตอนนี้เป็น seb ใหม่อย่างเดียวเลยครับ
เฮ้ย อ้าวเงียบเก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้ก่อน
เนี่ยถ้าเป็นบิวกินนะตะกี้หาคืนแล้ว
ลองชงมาใหม่สิ
seb derm เคยเป็นไหมครับ
เฮ้ยไม่เป็นนะเป็นแต่ seb ใหม่ เฮ้ย พูดเป็นเล่น
ไม่ฮาบอกแล้วมุกไม่ฮา
ผมมีอีกดอกหนึ่ง
มุกยังไงครับ
เดี๋ยวให้หมอผิงเล่นดีกว่า
อย่าเลย
แล้วบิวกิ้นเคยเป็น seb derm ไหมคะ
อ๋อ
นี่เขาชิงถามก่อนเลย
ไม่เคย อ๋อ เป็นแต่ seb ใหม่ เห็นไหม เริ่มซาลง
ก็พอได้อยู่พอได้อยู่
เราไปทางอื่นดีกว่าไปต่อดีกว่า
เราไปคำถามต่อไปดีกว่าครับผมคำถามที่8แล้วนะฮะ
ครับ
ได้เลยครับ
ค่ะถามคุณหมอผีนะคะว่าเราอยากรู้ว่า เราอาจจะได้รับความชุ่มชื้นเพียงพอยังไงต่อช่วงอายุวัยนะคะ บนผิวหน้า
คือจริงๆถ้าเกิดว่าบนผิวหน้าเราได้รับความชุ่มชื้นเพียงพอเนี่ยหน้าเราก็จะดูอ่อนกว่าวัยค่ะ ก็คือริ้วรอยบางๆเล็กๆก็จะไม่ค่อยปรากฏรูขุมขนก็จะเรียบเนียนนะคะถ้าเกิดว่าได้รับความชุ่มชื้นไม่เพียงพอก็จะเป็นในทางตรงข้ามก็คืออาจจะมีรูขุมขนชัดขึ้นนะคะหรือว่ามีริ้วรอยบางๆชัดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณรอบดวงตาอะไรต่างๆค่ะ
โอเคนะครับ อะไรนะครับต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับผม
ค่ะขออนุญาตถามคุณหมอนะคะพอดีว่าจะถามว่าอยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการชะลอวัยตัวเองแบบง่ายๆนะคะ
พอได้เลยค่ะคือจริงๆการชะลอวัยนะคะหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารนะคะรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะเลี่ยงของทอดของหวานสองออกกำลังกายสม่ำเสมอทำกันไหมเอ่ย
ทำครับ
พี่โก้จับแขนผมนิดนึงได้ไหม
โอ้
ใหญ่เหรอ
แข็ง
อ้าว เขาบอกว่า
มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง
หักมุกสิ
นะครับ
นะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะก็คือ
อ๋อ
ไม่ได้ผมต้องอวยคุณเต็มที่ไง
ออกกำลังกาย
เล่นนะ
สักประมาณ150นาทีต่อสัปดาห์นะคะสามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ7-8ชั่วโมงนอนพอไหมเอ่ย
ครับ พอบ้างไม่พอบ้าง
แล้วแต่ช่วงงานเยอะงานน้อย
แต่ว่า ถึงเราน้อยพอเราก็ยังช่วยเท่าที่ช่วยได้ทาสิ่งที่ดีเข้าไปใช่
ค่ะถูกต้องแล้วก็สี่เลยนะคะคือเลือกสกินแคร์ที่ดีแล้วก็ทากันแดดทุกวันอย่างที่น้องบิวกิ้นบอกเลย
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ก็คือเป็นวิธีการชะลอวัย
ใช่
ซึ่งจริงๆการชะลอวัยเนี่ยผมว่าไม่ต้องรู้สึกว่าเราเริ่มแบบดูมีริ้วรอยหรืออะไรแล้ว
ใช่ค่ะ
เริ่มทำตั้งแต่ยังเด็กก็ดี
ถูกต้องเลย
ครับ
ยิ่งดีเลยมันจะได้แบบมาช้ากว่าที่มันควรจะมา
ค่ะใช่
ครับ
จริงไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆคำถามนะครับผมถือว่าเวลามีจำกัดนะจริงๆอยากให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ได้ถามคนละคำถามเลย แต่ถ้าถามหมดตรงนี้น่าจะเสร็จกันเดือนหน้านะครับผมบิวกิ้นน่าจะอยู่ตรงนี้เป็นเดือนนะครับ
ครับ ครับผมโอ้เตียงมานอนแล้วก็นอนต่อไปเลย
<laughs> แต่ก็แน่นอนจากทุกคำถามที่ถามมา keyword หลักๆมันก็โผล่มาในเกือบทุกคำถามนะว่า strong is the new young ยังไงเราก็ต้องเติมความแข็งแรงเติม microbiome ให้ผิวเราอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมเติมให้กับตัวเองด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอผิงมาก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ๆแต่คุณหมอผิงเดี๋ยวอยู่ก่อนนะครับอยู่กับบิวกิ้นด้วยเดี๋ยวจะเรียนเชิญถ่ายภาพรวมนะครับกับเหล่าบรรดาผู้บริหารนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก้าอี้ออกไหมครับออกนิดนึงนะ
ครับผม อ๋อนี่เดียว
เชิญครับคุณวาริสาวรพมรครับ Brand General Manager ครับผมสวัสดีครับ
ขอโทษนะเดี๋ยวจะขออนุญาตถอยหลังมาก็ได้ครับ
ขอเรียนเชิญครับ คุณสุภาวรรณกลิ่นเทพเกษรครับ Retail Manager ครับ
ถอยหลังขออนุญาตนะ โอเค ถอยหลังชิดเลย ขอบคุณครับได้ประมาณนี้
สวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับ
คุณพัชรินทร์ลักษณะพงศ์ครับ Education Manager ครับสวัสดีครับ คุณณกมลบงบทเกิด Marketing Manager ครับ
ด้าน หน้าฝั่งนี้จ๋าขอถอยหลังมาให้นิดนึงขอบคุณครับถอยหลังให้นิดนึงนะขอบคุณครับ
และคุณลลิตาวงศ์พิพิธ Senior Product Manager ครับขอเชิญทุกคนร่วมถ่ายภาพกันบนเวทีครับผม
โอเคคุณหมอครับคุณหมอขยับชิดเข้านิดนึงครับโอเคท่านสุดท้ายเดินหน้าขึ้นนิดนึงฮะระวังตกนะครับโอเคประมาณนี้เลย
นะครับผม
กล้องนี้ก่อนนะกล้องนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ1 2 3
แฟนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับยังอยู่กันนะครับเพราะว่า
ที 1 1 2 3
เดี๋ยวบิวกิ้นจะมาร้องเพลงให้ฟังด้วย เป็นไง ชงให้แล้วนะชงให้แล้วนะตามสัญญานะฝั่งนี้ เยี่ยม ไหนฝั่งนู้นอยากได้บ้างใช่ไหมเดี๋ยวไปหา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 แต่เดินตัดตอนนี้ไม่ได้เขาถ่ายรูปอยู่นะครับผม วันนี้จะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับ เห็นบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าบิวกิ้นจะร้องเพลงอะไรนะฮะ เอาเพลง Rooftop ไปร้องบ้างก็ได้นะฮะไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์นะครับผม
ได้โอเคพี่
ฮะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเหล่าบรรดา manager ทุกๆท่านด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะ ให้บิวกิ้นไปเตรียมความพร้อมนะ แล้วเดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับผม สุดยอดสุดยอดสุดยอดไอ้น้องพี่ไอ้น้องพี่โอ้โห เอาเพลงรูฟท็อปไปร้องด้วย
เราจะแอบรักใคร
ครับ
ใครได้นานแค่ไหนเราจะแอบพอแล้วเดี๋ยวเกิน7 วิเขาคิดค่าลิขสิทธิ์ผม
ผมรออยู่นะ เพราะว่า
เมื่อกี้นับอยู่ถึง6ปุ๊บหยุดร้องเลย
โอเคนะครับอ่ะนอกจาก ผิวจะ strong แล้วเสียงก็
ขอบคุณครับ
strong มาก สุดยอดมากคุณจะไม่ลงไปพักซับเหงื่ออะไรโอเคเลยใช่ไหม
อ๋อได้พี่ได้ผมลงไหม
ไม่รู้ตามคิวเขาบอกว่าให้บิวกิ้นลงไปพักแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเคเดี๋ยวลงไปซับเหงื่อแป๊บหนึ่ง
ไม่ลงก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวให้บิวกิ้นไป ซับเหงื่อแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยว10 Lucky Fan ของเราจะเอามาแล้วเหรอโอ้โหตกใจ ไม่ล่ะไม่ต้องไม่ยังไม่ต้องเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปยืนอยู่ก่อนยืนอยู่ก่อน <laughs> เชิญชวนเชิญชวน
ขอบคุณครับ
ก่อนจะถ่ายภาพ
ครับ
เมื่อกี้ผมเกริ่นไปนิดนึงแล้วว่างานวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ว่าไงครับ อ๋อ
อยากให้เชิญชวนหน่อยเชิญชวน
เฮ้ยคุยเรื่องที่น่าสนใจในบูธนี้วันนี้มันจะจบเลยเนี่ยน่าสนใจไปหมดเลย
มันเยอะใช่ไหม มันเยอะมาก
ใช่
มีอะไรบ้างดีกว่า
อย่างแรกเลย ถ้าใคร ได้ดูได้โดนยิง ad โดย Lancome ก็จะคุ้นเคย กับเครื่องนี้นะครับผมมันเรียกว่าเครื่อง Skin Screen
ครับผม
ไม่ใช่เครื่องวัดสายตานะครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ก็เนี่ยทีมงานชอบใจ
ที่ไม่เข้าใจครับคือไม่ถึงนั่งเนี่ยมันคือการที่เราเอาคางทาบตรงนี้แล้วเอาหน้าผากแปะมันวัดสายตาเลยแต่ว่า
ครับ
มันจะเป็นการตรวจสภาพผิวของเรา ว่าเฮ้ยสภาพผิวของเราเป็นยังไงคุณโก้สภาพผิวคุณเนี่ยดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไง
อ๋อ ก็คือเครื่องนี้บอกได้เลย
เครื่องนี้บอกเครื่องนี้รู้อะไรพวกนี้ได้หมดใช่
เหมือนกันเหมือนกันมีหลายเครื่องมีหลายเครื่อง
Skin Screen เลยครับแล้วก็สำหรับบูธนี้ก็แน่นอนว่ามาจัดบูธทั้งทีมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับทุกคนที่มานะครับแล้วก็มี
ครับ
Génifique ให้ลองไปใช้เลย7 วัน
ก็คือใครก็ได้ก็คือได้ใช้ฟรีเลยเหรอ
ก็ใครก็ได้หรือเปล่าฮะ
ได้เลยได้เลยก็คือเข้ามาได้เลย
ใครก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากใช้14 วันแนะนำให้แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งอะไรครับ
สมมติได้ไป7 วัน30 ล้านตัว
หน้าหนึ่งต้องใช้กี่หยดนะ
หน้าเราเนี่ยต้องใช้ แบบทาแล้วพอดี
โอเคประมาณนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับมีถึงวันที่11พฤษภาคมนะครับ
เฮ้ยลืมเพราะว่าเวลาเราไม่รู้เพราะว่าเวลาเราบิดกึ๊บเนี่ยฝามันดูดให้ออโต้เลย เรากดกึ๊บก็คือเราใช้เท่านั้นเลย
เท่านั้น
เขาบิดฝาแก้ปุ๊บมันแบบมันเด้งขึ้นมาแล้ว
ขวดเขาให้เรามาแค่ไหนเราใช้แค่นั้น
เรากดอย่างเดียว ก็คือมันโดสนึงเขากะไว้ให้เราแค่ไหนเราใช้เท่านั้นเลย
พอดีแน่นอนนะครับผมอย่าลืมนะครับโอเคพร้อมสำหรับช่วงเวลาถ่ายรูปผู้โชคดีตรงนี้แล้วนะครับ
ใช่ ครับ พร้อมมากครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับทีละ5ลำดับนะครับอย่างที่ย้ำไว้นะครับ รบกวนขอใช้กล้องจากกล้องงานเท่านั้นนะครับ10 คนที่น่าอิจฉาที่สุดในงานนี้ ไม่ใช่
โอ้อย่างนี้ก็ได้นะ โอเคค่ะมองกล้องนี้นะตรงกลางนะคะ ตรงกลางนะหนึ่งสองสาม
โอเคถ้าพร้อมแล้วมองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
โอ้เยี่ยมเลย
ไม่รู้หรอกเพราะว่าเขายกจอไปแล้วสิ โอ้โห บันไดเลื่อนบันไดเลื่อนบันไดเลื่อน
โอเคนี่ก็ถึงช่วงท้ายของงานเราจริงๆแล้วนะครับผมก็ใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีสิทธิประโยชน์มากมายนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับที่
ครับ
Facebook Lancome Thailand นะครับแล้วก็แน่นอนวันนี้อย่างที่บอกไปนะครับมีของดีมีทั้งเครื่อง Skin Screen นะครับแล้วก็มีAdvanced
ครับ
Génifique ให้ลอง 7 วัน
7 วันครับ
ฟรีนะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยเขาเรียกว่าเป็น
มากมายครับ
Génifique Hot Deal
ว้า
Hot Deal ขอ react ใหญ่กว่านี้
โห เจมี่คนดีเหรอ
Hot Deal นะ ซื้อนะครับแบบ Advanced Génifique Serum 30 ml 3,300 บาทรับเพิ่มทันที Génifique Light Pearl ขนาด 20 ml มูลค่า 3,000 บาท
เฮ้ย
นี่ไง
3,300แถม 3,000
แถม 3,000
คุณพระ
เยอะมาก
ไม่ซื้อไม่ได้เลยล่ะ อย่างนี้อยากได้อย่างนี้
ไม่เหมือนตอนซ้อมเลย
เหมือนเราซ้อนนะ
เมื่อกี้อยู่ห้องข้างบนซ้อมกันแบบนี้เลย
นี่คือถ้าเขาไม่เขียนชื่อผมเป็นบิวกิ้วผมจะเล่นให้ใหญ่เลยนะ บางทีเราจะคิดมันเป็นบิวกิ้วเราก็เอ๊ะมันใช่เราหรือเปล่าวะเราก็เลย
ใช่ ผมก็งง
เล่นไปครึ่ง
ขอคุณบิวกิ้ว react ด้วยตอน เนี่ยคุณน่ะ
ฮะ
คุณไปแกล้งเอากันได้แบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้แกล้งเราก็สงสัยว่ามันใช่เราหรือเปล่า
หยอกเล่นหยอกเล่น
อะไรนะฮะ
รักรักรักทุกคน ชื่ออะไรก็หล่อหมดนะครับอย่างที่บอกนะครับแล้วก็มี skincare best seller set มาจำหน่ายในราคาพิเศษด้วยนะครับก็สามารถสอบถามกับ VA ของเราได้เลยนะครับอย่าลืมมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง Lancome Advanced Génifique นะครับสกินแคร์ที่ไม่ได้ดูแลแค่เซลล์ผิวอย่างเดียวแต่ยังก้าวเข้ามาดูแลสิ่งที่เรียกว่า microbiome ด้วยนะ
โอ้โห Oh my gosh
ช่วยเพื่อนบำรุงผิวนะครับให้แข็งแรงกระจ่างใสอ่อนเยาว์ดูเด็กอีกครั้งตามคอนเซ็ปต์ที่ว่า strong is the new young ครับ
เยี่ยม
นะก็อย่าลืมฝากไปด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะครับ Lancome Advanced Génifique นะครับวันนี้หมดเวลาของโก้และก็บิวกิ้นแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวบิวกิ้นเตรียมถ่ายรูปนะเตรียมถ่ายรูป
ครับได้เลย
เตรียมถ่ายรูปตรงนี้เลยขอบคุณทุกคนครับ เดี๋ยวสำหรับ 10 Lucky Fans ของเรานะครับ ผู้โชคดีนะครับโชคดีแล้วโชคดีอีก รอรับรูปถ่ายสุดพิเศษจากบิวกิ้นที่บริเวณจุดลงทะเบียนเข้างานได้เลยนะครับ
10ท่านเดี๋ยวเชิญด้านนี้ก่อนนะครับรอ
เดี๋ยวรอเลยนี่บิวกิ้นกำลังถ่ายอย่างเมามันเลยนะฮะ